อ่า
มันจะไปรอให้นกมันหมดไม่หมดนะ
ไม่ไปหรอกมันก็คลอดไปไม่เรื่อย
นกไม่ เราตัดมันก็ไปนก
อืม
ได้ขนมจีนเสือกินไหม
อืม
ยังไงป้ากินขนมจีนไหม
หืม
ขนมจีน
ไม่เป็นไรเยอะแล้ว
บ่แซ่บอะน้ำยาค่ะ
มื้อเช้าของป้าตอนกี่โมงเนี่ย
ถ้าน้ำยาเหรอ
น้ำยาปะภาษามาจากงานอะไร
มาจากบ้านงาน
งานบุญ
หวานแน่เลย
บุญแจกเขาโอ้เสือ
อืม
ยังก็
อ๋อ
อืมยังไม่
ลม
ลบมาเลย
ลมหัวคุด
อ๋อ
เป็นไง
ลมหัวกุด
วันนี้ปั้มหยุดใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เมื่อวานไม่ได้หยุดไม่ได้หยุด
อืม มีไหมมีหินไหมเมื่อกี้อะนี่ข้าวขาวก็มีวะ
มีอยู่
เออข้าวขาวมันไม่มีหินนะ
เขียวฟันแป๊บเลย
เนี่ยประดามาจากวัดค่ะ
ข้าวคอยบ่ไม่หินนะ
ข้าวค่อยมันย่าบอกว่าย่าของค่อยน่ะยืนเก็บหมดแล้วนะหินว่าไม่มีแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยสายตาคนแก่มัน <laughs> หินกับสีเข้ามาพอกันนะ
ข้าวมาจากไหนป้าทบ้าน
ข้าวที่แรกลุงซื้อจะเอามาทำเป็นข้าวปลูก เป็นข้าวไอ้นาเบอรี่อ่ะ
เม็ดดำเหรอ
แล้วเม็ดดำน่ะ แล้วคนนี้มันมันเลยข้ามปีไปแล้วไม่ได้ปลูกไง
อ๋อ โอ้ยมันสีดำมันก็เก็บบ่เห็นแล้วก็ถิ่มเนาะ
เออ มันก็เลยย่าที่เขาก็เลยเอาไปสี
อืม
สีแล้วก็เอามานึ่งกินนี่แหละ
อืม
สีขาวมันเห็นไว้อยู่
อร่อยไหม
อืม
กินพุทรามากแล้วท้องก็อืดนะท้องเสียเป็นไหมคุกคักคุกคักเลยนะ
อืม
ของใครเสือเหรอ
อืม
ดาด้า
ปัจจุบันนี้ต้นอะไร
อืม
เนี่ย ดอกสีส้มเนี่ย
ไหน
ผักบ่
ต้นดอกไม้ดอกไม้
สงสัยหรือเปล่า
เออแต่แต่มันทำไมมันมันไม่เป็นหาง
อืม
อืม
จักดอกอีหยังวะ
อืม
น้อยมะเขือเทศเป็นดอกแล้วนะ
ไม่ใช่สงสัยไม่ใช่ไม่ไหวนะ
ดอกวางตุ้งก็ได้โอ้ต้นไม้นาเยอะเลย
อืม โอ้โหเป็นยัง
รถมอตอ
อ๋อ
มดมันอยู่อยู่ขึ้นก็เลยไล่มดลง
เอาไอ้นั่นมาฉีดมาช่วยกันนะ
มดมันขึ้นยอดมา ขึ้นดอกมา อากาศเริ่มร้อนแล้ว
อืม
ไม่ค่อยจะหนาวจะหนาวเดือนสามได้บ่านี่
บ่หนาวหรอมั้งแถวห้าวเถอะ
โอ้ยเดือนสามสุดท้ายเด้อทั้งคึมทั้งคนดินหันเบิดมือไปใช้กับบ่ได้
อืม
เดือนสามนะหนาวค่ะ
มันเป็นโลหิตจางหรือเปล่ากินมะเฟืองเสือ
เขาบอกว่ามีแคลเซียมสูงนะ
นะ
อืมไม่เป็นไฟ
มะเฟืองตำใส่ปูน้อยเดี๋ยวเคยกินอยู่โอ้มันคือเกี่ยวแล้ว
อะเสือมาถามเจ้าตรงไอ้วันที่เราไปก่อนก่อนก่อนหน้าป้าวันหนึ่งอะเสือเห็นต้นนี้ไหมที่เสือกำลังกินเนี่ย
ไม่เปรี้ยว ตรงไหน
อ่าป้าเห็นไหมบอกแล้วเสือไม่เจอไม่เห็น
ต้นมะเฟืองเหรอ
แต่ว่าเฟืองที่มันดกแบบเต็มต้นเลยอะ
ที่ไหน
อืมติดถนนเราเดิน แต่เราที่ที่เราไปหยุดบ้านหลังที่เขาทำหมูกันไงเขาตัดกิ่งออกหมดเลยคนนี้เหลือแต่ต้นอย่างนี้ลูกเต็มเลยป้าไปถ่ายไง
เหรอ
อะไร
เออเราเดินผ่านกันไม่เห็นวันนั้นอะ
อะไร
เหรอ
อืม
อะไร
เนี่ยมาเฟืองต้นเนี่ย
มันมันมันแตกใหม่เหรอ
มะเฟืองมะเฟือง
มันมันมันออกมาเป็นลำต้นเลยนะลำต้นแบบเนี้ย
ต้นต้นเก่านานแล้วอย่างนี้เหรอ
อืม
อืม
แล้วก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นแหละแต่เราไม่เห็นต้นมะเฟืองเลย
อยู่ที่บ้านภาษาบ่
อืม
บอ
ไม่ใช่ที่ไปบ้านปุ๊อะ
บ้านไอ้ปุ๊
อืม
มีต้นมะเฟือง
เฟืองหวาน
พ่อก็ลืมเปิด
ดกมันมีใบเลยถามป้าลองเลยื
อ ม
มันจะมากมัน
อืม
อืม
เรามองไม่เห็น
ไม่ได้สังเกตป่ะ
ไม่ได้สังเกต
บังคลามบักมืด
เนาะก็เห็นมันกันหนาปะโถ
โอ้ไม่มันแก่เลยจะไปเผาจังใดนะ
มีของแพ็คหรือเปล่าป้า
ฮะ
มีของแพ็คไหมมีมีของแพ็คไหมในออฟฟิศ
ไม่งั้นไม่รู้เนี่ยแต่ไม่ส่งมา
เหรอ
มันหยุดมันไง
อ๋อหยุดตรงกัน
แล้วลองทีคนละวัน
ก็เมื่อวานนี้เป็นวันหยุดของป้อมป้อมมาทำงานไงป้อมก็เลยหยุด
คนละวันก็
อ๋อป้อมอยู่วันพุธแอนอยู่พฤหัส
วันนี้
เป็นเป็นเป็นสิบเจ็ดทำแต่ที่ใส่ที่ใส่เลยเสือบ่เผ็ดอ่ะ
ไม่รู้ใครทำ
ใช่ค่ะทำไม
ไม่นึกว่าเสือทำปกติมันไม่กินเผ็ดนะคือใส่พริกเยอะแท้
เวลาบอกเผ็ด หอมข้าวคั่ว
เออ
เอามาจากบ้าน แม่ก็ใช้ข้าวหอมมะลิที่แบบมันเป็นเอเม็ดเล็ก ๆ นะ ที่คัดออกอืม
ข้าวปลาเนี่ย
นั่นแหละเอามาคั่ว
แถวนี้ใส่ข้าวเหนียว
คือมันไม่ว่าเขาใช้ข้าวไอ้นั่นด้วยข้าวตากนะ
เหรอ
เออ
ที่เขาทำขายเหรอ
เออเขาไม่ได้ใช้เขาใช้ไม่ได้เขาใช้ข้าวสารเด้อเขาใช้ข้าวที่กินไม่หมดไปตากแล้วทำข้าวคั่ว
ก็ไม่ได้
มันไม่หอมเห็นไหม
ไม่ได้ซื้อกินมีแต่คั่วเมื่อวานก็คั่วแล้วก็ปั่นไว้เต็มกระปุกหมดพอดีคั่วทั้งพริกคั่วทั้งข้าวคั่วเลย
อืม
บ้านเราก็ใช้ข้าวเจ้าแล้วเราไปข้าวเหนียวเลย
อืม
โอ้ข้าวตากแห้งก็เอามาทำได้ด้วยบ่เสือ
วายมือไปซื้อของมันตามขึ้นยาใช่ไหมตามขึ้นยาใช่ไหม?